ในรายการให้ชมอีกทั้งหมดน่าจะอยู่ที่ประมาณกี่คู่ครับผมอาจารย์โก้ครับผม
มวย ยูทูบเบอร์สิบคู่ครับมวย
ครับผม
อาชีพครับสิบสามคู่ครับ
โอ้โหสิบสามคู่ครับดูกันเต็มๆมันๆไปเลยครับสำหรับ
คู่เอกของเราวันนี้ยอดวิทยาเพชรชมพู่ปะทะโอเล่อึงวน คู่เอกสองน้ำทองน้อยสอสมหมายปะทะดวงทรัพย์สอสรชี เอกสามภูทัพเล็กสอแสงอรุณปะทะ
ไม่ไหวก็นอนลงเลย ทำไมครับ
เพชรก้าเพชรชมพู่
โอ้นี่นะเป็นคู่ ใหญ่ๆหลักๆนะครับที่ทางนะครับเฮียเล่ธนกรสิทธิ์มังกรทองนะครับจัดมาให้ทุกท่านนะครับผม
กรรมการผู้ให้ลงที่นะครับเด้อกรรมการอาจารย์สุภชัย
ไฟแดง
สา
ไขลั่นไปพร้อมวันนี้
ครับ เอาละตอนนี้นะครับสำหรับนะครับยูทูบเบอร์คู่ต่อไปนะครับจะเป็นอาจารย์ยาวสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับอาจารย์ป่องสิทธิ์เชียงเพียว อาจารย์ป่องจะต่อให้กับทางอาจารย์ยาวนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับขึ้นชกสองคนนะครับอีกคนหนึ่งคือใครครับอาจารย์โก้ครับผม
ไอเฟล
นะครับสิทธิ์ข้าวเหนียวจงเจริญใช่ไหมครับ
ข้าวเหนียวจงเจริญ มาแล้วครับนักมวยมุมแดงตบมือต้อนรับ
มาแล้วครับฝ่ายแดง
อาจารย์ปองศิษย์เซนเพล
โอ้เสียงตบมือกึกก้องมากครับผมสำหรับฝ่ายแดง อันนี้มันเป็นลีลาท่าทางนะครับสำหรับนักมวยนะ
คู่นี้มาจากไหน
อาจารย์ปองศิษย์เซนเพลนี่มาจากสกลนครครับ
เดินทางมาไกลมาก
นั่งรถทัวร์มาเมื่อเช้าเลยครับ คือพ่อป๋าถิ่นมาแล้วว่า มวยคู่พิเศษนะพี่น้องวันนี้มีมวยคู่พิเศษเดิมพันกันข้างละแสนนะครับ ท็อปมังกรเหยียบเมฆครับ ของเฮีย เล่นะครับปะทะเมฆเฮียมังกรของเฮียหมูหยองนะครับคู่พิเศษ แห่งศักดิ์ศรี กระจับกระจับ นักมวยที่ต่อยแล้วครับไม่ไม่นะครับออกจากมาขึ้นนะครับ
ขอกระจับคืนด้วยครับกระจับมีน้อย
กระจับครับกระจับออกจากมาขึ้นนะ มาครับเดินทางมาแล้วครับ ไอ้เที่ยวข้าวเหนียวจงเจริญ ง้อน้อย เพชรบ้านแพงนะครับอ๋อครับกับคู่กับพี่ครับกับสถานีน้องเลย
เป็นคู่ที่ หยุดโลกนะครับผมถือว่าสูงที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับคู่นี้
นักมวยที่มีส่วนสูงสูงที่สุดในโลกครับมาแล้วครับ นี่ครับไอ้เจ้าข้าวเหนียวจงเจริญครับ ส่วนสูงสองเมตรหนึ่งครับ สองเมตรหนึ่ง ยาวยาวเพชรบ้านแพงส่วนสูงสองเมตรห้าสิบเซน
ยาวเพชรบ้านแพง ฉายา
ไอเดียว มันอยู่เรือส่วนสูงสามเมตรห้าสิบเซนโอ้โหรวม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  โอ้
โอ้โหดูลีลานะครับ
สองหนึ่งพี่น้องคู่นี้สองหนึ่งเนี่ยเอาครับ
อันนี้เป็นมวยที่พิเศษนะครับผมสองรุมหนึ่งนะครับ
บนเวทีสาวสวยของเราครับน้องเบนซินครับแล้วก็น้องดีเปียวนะครับหามร้องหามร้อง ไม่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 
แล้ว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 เฮ้ย มาแม่มาแม่มาแม่
ไหว้ครูไหว้ครูไหว้ครูเออ ธรรมดานี่ล่ากันแต่คู่ของเจ้าแล้วกันไอ้เจ้า จานของธรรมดาพี่น้องจานของธรรมดา
มวย ของเขาแต่ละคนนะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับ
โอ้
การปองต่อยแบบสองต่อหนึ่งนะครับ
มวยคู่ครับสองลูกหนึ่ง โอ้โห
โอ้อย่าวิ่งเยอะนะครับจะเหนื่อย
เอ๊ะทำอะไรไม่มาโอ้ เอา โอ้ธรรมดาแล้วไม่คุณ โอ้ยจริงเด็กจริงนะพี่น้องโอ้ยจริงเด็กจริง ยกที่หนึ่งครับยกที่เริ่มครับอ่าความบริการ มันมันมันใจว่ามันใจว่าน้วนมันใจไหมน้วนอ่ะ
มั่นใจแค่ไหนครับคู่นี้ครับ
มันใจน้วนมันใจว่าน้วนอ่ะโอ้ตัวตายมัน น้ำเงินสูงสูงร้อยสามร้อยห้าสิบเส้นสูงร้อยห้าสิบ เอายกที่เริ่มเริ่ม เอาปล่อยตัวครับ
อาจารย์ปองเบียดเข้าไปเบียดเข้าไปดูสองรุมหนึ่งสองรุมหนึ่งจะเป็นยังไงครับผมดูครับ ถือว่าเป็นการต่อยที่สมศักดิ์ศรีมากเลยนะครับผม
ดูลีลาจานปอง เอาเก็บ
อาจารย์ปองอาจารย์ปองเดินครับเดินครับเดินครับผมโอ้โหเป็นไงครับผมฝั่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ยครับผมอีกแล้วครับผม โอ้ย หมดยกแรกนะครับผม
ตบมือ
นี่ครับผม
ผู้ใดว่ามันในพี่น้องคุณนี่ตบมือเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
เยี่ยมยองโต้
เฮียหมูยองให้น้ำจะจะให้น้ำเหนื่อยนะครับเพราะว่ามีของโอน
เจ้าไปไปว่ามันยังไม่ยอม
ครับหมดยกแรก
ไปว่าไปว่ามันสู้กับต่างชาติที่ตีกัน
ยกที่สองก็จะเริ่มขึ้นนะครับ
ครับเฮียหยองนะครับสั่งการบอกว่าให้เตะยาวๆเตะยาวๆถีบยาวๆอย่างเดียวเลยนะเฮียหยองบอกนะ นะครับ นะครับขอบคุณนะครับสาวสวยพริตตี้สองท่านนะครับนะครับน้องเบนซินกับน้องดีเบลนะครับยกป้ายในยกที่สองนะครับ
ยกที่สองนะครับผม
แต่ว่ามันชาลี่แซมปินนะเจ้าเคยเบิ่งมั้ย ชาลี่แซมปินตอนชกมวยอะนะ
อ๋อ เอาแล้วครับผมเนี่ยหยองวางแผนสองคู่นี้ยังไงครับให้เอาชนะอาจารย์หยองครับเอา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 ผมสู้กันซะงั้นครับผม ตีกันเองครับผมแบบนี้แบบนี้ไม่ไหวนะครับผม เอาแล้วเอา
นะครับ นะครับเข้าซ้ายนะครับบอกเข้าขวาซ้ายเย็บขวา
เอาเอาเอา
ซ้ายบอกโอ้โหลีลาท่าทางนะ
หมุนเป็นสองรองไปครับผม
มีเตะมีก็ออกมาแล้วใส่ขวานะครับ เฮ้ย
เย็บเข้าไปครับเย็บเข้าไป
อาจารย์
มันจะล้มสองคนเลย
เดี๋ยวบอกให้สามัคคีไว้วิ่งก่อนกันเองแล้วตอนนี้
เอาแล้วครับผมเฮียบอกว่าเกาะกลุ่มกันไปเกาะกลุ่มกันไป
อาจารย์ยาวบอกว่าจะเตะซ้ายแล้วตีซ้ายอยู่
อ้าว
ซ้ายคือ
ยังไงดี ตีคู่ต่อสู้ไม่ได้ตีกันเองนี่แหละเรา
เย็บซ้ายเย็บซ้ายเย็บขวาโอ้โหลีลาอย่างนี้
เอา
โอ้โหหมัดซ้ายเข้าไปเหมือนกันเอาครับ ตี เอา หมดยกที่สองครับอ่าถือว่าสูสีนะสองต่อหนึ่งนะสูสีอยู่ เป็นยังไงครับวันนี้นะครับ หมอกาฬสินธุ์เป็นไงสำหรับคู่นี้
เขาบอกว่าผู้ใดเพิ่งแล้วเพิ่งหัวไปหาหมอ
แม่นบ่
โอ้ยนะครับผมส่งเขอประกวดอ่าการปลอมนี่มาจากไอ้พิเชษเพียว
งอน้อยครับคู่ต่อไปเตรียมตัวขึ้นเวทีครับงอน้อยกับซีแบนะครับสิทธิ์เสียปุ๊
คนคนคนภาคได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนกันภาคครับเพราะว่ามันหัวหลอกว่าเศร้า
นะครับ อาจารย์โก้บอกว่าคู่นี้ภาพไม่ออกเลยนะครับ
ครับผม
ครับหาแต่หัวครับผม
ทั้งเมืองทั้งหัวครับ
นะครับ
เป็นคู่ที่ดุเดือดแล้วก็มันนะครับผมระหว่างอาจารย์ปองกับ สองกุมารนะครับผมรวมพลังกันวันนี้นะครับ ว้าวว้าว เอาละครับยกที่สามครับคุณโจ๊กครับ
มาดูนะ อ่ามาดูอาจารย์ยาวกับไอเฟลสิทธิ์วัดศิลาจะแก้เกมยังไงนะครับ
เอาแล้วครับสั่งให้เดินเลยเอาแล้วครับผม เอาแล้วเข้าซ้ายครับเอา รอบนี้เดินเกมยาวเกมสุดท้ายแล้ว
ถึงคะแนนคืนหน่อย
เอาแล้วครับเล่นไอ้
เอ่ออาจารย์
นี่นะมันก็โอ้ยมึงหนาจังหวะมันไหนเราเนี่ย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 
อาจารย์ยาว อาจารย์ยาวเพชรบ้านแพง
เอา ลากขามาตั้งแต่
ขอนแก่นเตรียมเตะครับ
โอ้ ย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ยมันก็ได้แยงกูเราก็จะจะจะเนี่ยเนี่ยโอ้ย
เอาครับ
ตีกูจะได้ไหมตีมันกูได้ว่ากูเรียนเข้ามารออะไรมาเนี่ยโอ้ยเรามันจะมาอยู่ไกลกูนะมึงเบิ่งหน้ามันกูจะเนี่ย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 
ดูต่อยมวยนะพี่น้องยังไม่ได้ดูลีลีข้าวสารนะครับผม
โอ้
เอาแล้วครับเอาไปไป
ตอนนี้เย็บขาเย็บขา
อ่า ไปไปอาจารย์บอกลงซ้ายมาขวา ถอดของลงมาตีขึ้นมานี่โอ้ยล้มลุกคลุกคลานกันไปทีเดียว ครับ ไอเฟลไอเฟลสูงยาวสมชื่อแล้วไม่กลัวยกซ้ายเข้าไปแต่ไม่ถึงอ๋อ นี่เป็นลูกหลบนะครับไม่ได้ขาอ่อนนะอย่าดูผิดนะครับเอาแล้วเขาหลบนะครับเขาไม่ได้ขาอ่อนนะลูกนี้ไอเฟลไอเฟล หนุ่มน้อยสูงยาวคนนี้หมดยกที่สามขอตบมือเป็นกำลังใจนักกีฬาหน่อยครับผมขอบคุณครับ ครับเป็นยังไง นี่นะครับสำหรับมวยครับผมยูทูบเบอร์นะครับ
เป็นคู่ที่ดูเดือดมากเลยนะครับผม
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
นักมวยสีแบ้